การออกเลขรางวัลให้ท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ เจ็ดสิบ ออกครั้งวันที่ เก้า เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข สองหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดเก้า สองหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดเก้า เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ด สามเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด สามเจ็ดเก้า เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข เจ็ดสามเจ็ดเก้า เจ็ดสามเจ็ดเก้า เลขสามตัวได้แก่หมายเลข สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า เลขสองตัวได้แก่หมายเลข เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า การออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็แม่นได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้สืบต่อออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ หวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ผู้เสี่ยงโชคสามารถเลือกซื้อได้หนึ่งนามสัตว์ สองนามสัตว์ และสามนามสัตว์ตามความสมัครใจ ซึ่งราคาจำหน่ายเริ่มต้น หนึ่งพัน กีบขึ้นไป ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขสามนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง มูลค่ารางวัล หกล้านกีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สามศูนย์ นามสัตว์เลขป่าใหญ่ หมายเลข สามศูนย์ นามสัตว์เลขป่าใหญ่ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ ผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ ได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเป็นครั้งที่สองขอเรียนเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ หมายเลขสองนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนามสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถือสองนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อหนึ่งพันกีบเงินรางวัล หนึ่งแสนหกสิบพันกีบ หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สองได้แก่หมายเลข ศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู หมายเลข ศูนย์เจ็ด นามสัตว์เลขหมู และในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเป็นครั้งที่สามซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญ เลขหนึ่งน้ำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาหนึ่งน้ำสัตว์ต่อหนึ่งหูเสี่ยง ซื้อ หนึ่งพัน กีบเงินรางวัล แปดพัน กีบ ขอขอบใจคณะกรรมการ อุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อสืบต่อหมุนเป็นครั้งที่สาม เพื่อให้หน่วยบานสืบต่อกิ่งสลับคอยกันไปมาเติมอีกรอบหนึ่ง หมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลข ศูนย์เก้า นามสัตว์เลขควย หมายเลข ศูนย์เก้า นามสัตว์เลขควย การเสียงเลขนามสัตว์ก็ออกมาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ มีสามนามสัตว์ได้แก่ หมายเลข สามศูนย์ นามสัตว์เลขป่าใหญ่ หมายเลขสาม